สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้าวันนี้ก็จะมารีวิวควายแม่มานนะ แม่มาน
ประมาณ เดียว
แม่มานว่าสัน ควายแม่มาน
จะไปไกลด้วยตัวคันจะไปไกลได้ให้บอกเลย อันเจ้ากระจับข้าวไว้แม่ค่ะ
บ่ให้ไกล
ต่างกิน
ฮะต่างกินบ่
ต่างกินเออต่างกิน
อย่าปะข้าวมันแม่เจ้าหันอย่าปะข้าวมัน
จักอันนั้นละจัก มานเท่าใดละ
จับข้าวไว้
จักอวยทางหลังมาให้ข่อย
จับข้าวหมุนมา อย่าปะข้าวมันหันแล้วซะก่อน
อย่าตีอย่าตี
แม่ง ก็สิได้ลูกเลยเนาะ
อืม
มื้อนั้นเฮาแทกสูงเท่าใดฮะ
140
140
145บ่
จัก140นี่แหละ
140
บอกเขาจะพาปะข้าวอัน
40 กว่าๆ
ให้ถ่ายแล้วซะก่อน
40 40กว่าๆบ่40กว่าบ่
45
ฮะ
45
45
เขาวัด
จะวัดบ่
อืม
145วัดแล้ววันนี้ลูกในท้องโตที่เท่าใด
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้า ป้าเต็มคอกเลยนี่เนาะ เต็มคอกเลยแม่โขงใหญ่เลยบ่นี่
แม่ใหญ่แม่นาง
แม่ใหญ่
แม่นาง
แม่นางใหญ่ แ
แม่นางใหญ่
ชื่อมันตีนาง
ม่ให้ลูก
ให้ลูกดีแหละปีลูกปีลูกเนี่ย
แม่ให้ลูกดีปีลูกปีลูกว่าซั่น ใช่สันลูกสาว
พื้นลูกสาวพระรามส่วนเพื่อ
ได้จักเดือนแล้วก็นั่นนี่ในท้องหัน
เขานี่บอกอย่าพึ่งป้าจับ
10 เดือน
10 เดือน มันสิได้แล้วแม่นบ่
บอกเขาอย่าพึ่งป้ามันแล้วสักก้อนเหรอ
ใกล้สิได้แล้ว แต่ข่อยไปไกลบ่ได้ได้ข่อย
เออแม่ยิงมันเนาะ
มื้อนั้นถ้าข่อยก็ไปยิงจับหันมันวนเวียนวนเวียนอยู่ฮอดบ่ได้อันนั้นเลย
มันบ่ยานแม่ยิง
เออ ไปทางนั้นได้บ่
มันติด
ได้ได้นะ
เจ้าก็จะไปปะเสือกแหละอย่าพาไปปะเข้ามันจับไว้ เราบ่เข้าใจได้เถ่าอันนี้
<laughs> อย่าเอาปลาได้ติ
แล้วสักก้อนจังปะ
เอาปลาได้มันมือที่ข่อยได้ติ เพราะว่ามันตื่นกินอะนะมันตื่นคน
คือกองแม่กับ่ปันกล้วยมันเสมอไป
ตื นกล้องอีกต่างหาก จักมันยังเพอเวอไปสิว่าแล้วเนาะ เออ ท้อง 10 เดือนแล้วก็สิได้ลูกแล้วว่าซั่นอันนี้ตัวเมีย
มันบ่เคยเห็น จับเข้าไว้
ตัวแม่มาร
ดี
วันนี้จะถ่ายลูกสาวนะวันนี้
ไปถ่ายลูกสาวเลย
เออถ่ายลูกสาวก็
อย่าเพิ่งปะ
อ่ะอวยมาอวยมาให้มันอวยหลังมาก่อนเออเดี๋ยวก็สิได้อันน้อง ตัวเมียน้องตัวผู้เนาะ
กุมภากับมีนานี่ละ
บอกกุมภากับมีนาติตั้งชื่อให้แล้วเนาะกุมภามีนาเลยเนาะ บอกกุมภากับมีนานี่ละได้ลูกว่าซั่น
เขาบ่จื้อคักเลย อยู่ไกลก็ได้หรอวะ
ได้อยู่
ได้
อันนี้ตัวเมีย2 ปีนะ
ปีไป
ปี
อันเดือนกุมภานี่ก็เต็ม2 ปี
เดือนกุมภาก็เต็ม2 ปีโอ้ปีไปปี 11เดือน
คัน 14 กุมภาเห็นเนาะมันได้
กุมภา14 กุมภาเอ้าวันวาเลนไทน์เลยบ่
อืม เออกระตัววาเลนไทน์ยังวะ
โอ้กุมภา14 กุมภา
14 กุมภามันเกิด
14 กุมภาเกิด
ได้กระตัว8 นาฬิกาพอดีอีก
ฮอดวันที่ 14 กุมภาก็ฮอด2 ปีเนาะ
อืม
แม่นางสาวน้อย เอาคือบ่ย่างให้เบิ่งแหน่
ยัง
<laughs> อันนี้ก็ได้เบิ่งคนอยู่
ย่างให้เบิ่งแหน่ ย่างให้เบิ่งแหน่
จับเชือกไว้แหละเจ้าก็ได้
จักหน่อยละตื่นอัน บ่ได้ใส่เสื้อแดงมาดอกบ่ตื่นดอก
มันบ่เป็นหยังดอกแม่งแต่ว่ามัน
มันตื่นเพราะว่าเฮ้ยเนาะ
ตื่นไม่เคยเห็นไปเอ็ดจังซี่
มัน เสือกมันบ่ได้ลืมเสือก
บ่ให้เรื่องเสือกบ่
อืม
โอ้เพิ่นอันเอาเสือกใส่
คนบ่ได้ล่ามมันจะเทื่อแต่เก่ามันจะปล่อย
บ่ได้ล่ามให้ติ เออเดี๋ยวปล่อย
บัดนี้ล่ามแล้วมันบ่ไหวมันเหนื่อยนำ
บ่ได้ล่าม โอ้มันสิได้นำติ
อืมบ่ได้นำมันเหนื่อยได้คนบัด
เออ
อยู่ทายเยอะ
อยู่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  อยู่อยู่อยู่
หยิบออกมาได้เชือกสิพานได้
อยู่อยู่อยู่
บ่เป็นหยัง
เหมือนมันสิพานคนนี่แหละบ่เป็นหยังแล้ว
มันจะมันผ่าน
อยู่อยู่อยู่
อยู่
อยู่อยู่อยู่พูดเด้
แต่เก้าหันหูคือหยังนี่บาย
เด้โอ้มันตื่นเสือกเนาะ
เออตื่นเสือก
ตื่นเสือกเลย
ตื่นเสือกไหม ยังว่าได้ราคา
อันนี้หันอันที่มาถ่ายให้เบิ่งนี่หันอันเปิดราคาละค่ะ เปิดราคาราคาสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ควายนี่ค่ะอยู่ดอนทอยค่ะตำบลสามัคคีพัฒนา
จักหน่อยก็ได้สมเลย จักหน่อยก็ได้สม
อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ อีกจักหน่อยก็สมและตัวนี้ก็ดี เพราะว่ามันจะฮอด2 ปีแล้วเนาะ
อืม เนี่ยก็ได้สมก็ได้ลูกอีกแหละ
ก็ได้รู้อีกเลยที่อันนี้ตัวเมียนะคะ นี่2 ปีค่ะ ซื้อน้องกุมภาได้นี่ เพราะว่าเกิดเดือนกุมภา
น้อง วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ดิ
น้องวาเลนไทน์เกิด
14 กุมภาวันวาเลนไทน์น้องวาเลนไทน์
4 กุมภา
ซื้อเพิ่นก็ อีวาเลนไทน์ซื้อ
วาเลนไทน์บ่น้องหันน้องวาเลนไทน์ตัวนี้สัน
วาเลนไทน์ซื้อเพิ่น
น้องวาเลนไทน์
อีไทยอีไทยเหรอเอิ้นเพิ่น
โอ้ติ น้องวาเลนไทน์ได้อันนี้ น้องวาเลนไทน์ อายังมาหารเราไทยวาเลนไทน์
ใช่แบบคนดูโทษกัน
เออ น้องวาเลนไทน์อย่างมาเลย อันนี้เปิดราคาแล้วค่ะ12ค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะแม่ตัวนั้นท้องมาน10 เดือน แล้วก็ลูกตัวนี้ก็ปี11 เดือน อีกเดือนหนึ่งก็2 ปี เปิดแล้ว12นะคะ ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่เบอร์
28
082
เออ 082
928
928 5573
5573 0829285573 โทรหาได้ค่ะต่อรองกันได้นะคะ ที่ดอนทอยนะคะ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครค่ะ ก็ใกล้ๆตลาดดอนทอยแล้วค่ะ ที่ดอนทอยนะคะ อันนี้น้องวาเลนไทน์ค่ะ น้องวาเลนไทน์กับแม่มาร2ตัว12ค่ะ เพิ่นห้อง12ทีนี้ก็คุยมา ทักกันได้ต่อรองกันได้เพิ่นว่า คุยกันได้ว่าซั่น ที่เบอร์082
เบอร์เก้าอีกแล้วปัจจุบันนี้
082มันหยังก็
082928
0829285573
5573
5573นะคะ ที่เบอร์ เจ้าของควาย2ตัว3ในท้องเนาะ ถ้าได้ออกมาอีกตัวเมียก็ได้อีกก็เป็น3พอเลย
เออเป็นสามเลย
ตัวเมียอีกก็โอ้ได้3 แพร่พัน
อันนี้บ่มีบ่อนเลี้ยงหันกับพ่อเลี้ยงไว้
อันนี้พ่นอันยักษ์บ่เลี้ยงบ่มีบ่เลี้ยงมัน
มันบ่มีที่ปัญญามฝนมา
ที่แคบนะเพราะว่าพ่นเอ็นหน้าปังนะเพิ่นก็เลย
เฮ็ดหน้าปากยามหน้าปีเพิ่นก็ผัด
จะแบ่งออกนะคะ หน้าปังเนี่ยหน้าปีเนี่ยที่มันแคบนะ
ที่มันแคบ
ที่แคบก็เลยอยากแบ่งออกก็เลยเพิ่นก็เลยเปิดราคาแล้วค่ะ
แล้วน้ำฝนก็แล้วน้ำฝน
ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะที่เบอร์ ที่ให้ไว้นะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะที่ดอนทอยนะคะ ตำบลสามัคคีพัฒนาอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะคะ
ไป
ผู้ใดย่างหาเจ้าของนะ น้องวาเลนไทน์
อันนี้เขาซนมันก็มันจะเป็นอันจังซี่ตะกร้ามันละงามแท้ๆเล่มโบเนี่ย
บ่
เออพี่งามแท้
น้องวาเลนไทน์นี่สูงเท่าไหร่นะ เจ้าวัดอยู่บ่
บ่ได้วาดเบิ่งอันนี้หันเลย
บ่ได้วัดมันบ่แต่แม่หา140กว่านะ
เออ40กว่า
140กว่าแม่
ถ้าสิบ่ร้อยอัน
อันนี้ก็สิสูงเติบอยู่เด้
ถ้าสิบ่130
เนาะ
บ่สี่
เพราะว่ามันจะเพี
อืม
ยงบาผู้ใดจะเพียงบา
แต่ ประกันน้อยๆหนึ่งมันก็ยังร้อยอัน123เนาะ
บ่
อันนี้มันก็
อันนี้ก็สูงอยู่
นี่คือ
อันนี้ก็แม่ใหญ่แหละค่ะที่ว่าอันมีท้องแล้วค่ะเดี๋ยวย่างมาละ นี่ค่ะ
นาง
2ตัวนี่ค่ะ
ยืนอยู่ ยืนอยู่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  เออ ยืนงามๆจังซั่นแล้ว
เอายืนเบิ่งดู นี่ค่ะ แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ยืนให้เบิ่งงามๆนะ
เอายืนให้เบิ่งแน่
ว่า
เพราะว่าอันที่ขายนี่คืออัน พื้นที่เลี้ยงอันหน่อยก็เลย แบ่งขายออกไปนะ
เฒ่าแล้วบ่ไหวเกี่ยวหญ้าเมื่อย
อันเมื่อยแล้วเฒ่าแล้วติ
เออเฒ่า
เกี่ยวหญ้าหลายติ
เกี่ยวหญ้าบ่ไหว
เกี่ยวหญ้าบ่ไหวแล้วติ แม่ใหญ่ ฮันเดสักก็ย่างไปแล้วเดสิ
เออ
ได้เฮาตื่นพอเฮาติ
เออถ้าตื่นมันขึ้นกันน้าแล้ว
ขึ้น ควายขึ้นกันหน้าพากันตื่นเลย
ตื่นก็ขึ้นกันน้าเลยเนาะ
อันนี้ลูกตัวหนึ่งบ่เนี่ย
ลูกอันโตพูนลูกแม่นั้นแม่น้อย
ตัวหุ่นติมันมาเฮียงตัวนี้เนาะ
มันถัดมาคนละกันซื่อ
มาเฮียงตัวนี้ลูกอันนี้ ลูกคนละแม่ พากันตื่นควายขึ้นกันหน้าเห็นเมื่อกี้นี้
เออก็ตื่นมันกระโดดกระโยขึ้นกันน้ามาเลย
ก็โยคือข้าหน้าคือสีโดดใจเลยติขนาด
เออ
ขั้นหนึ่งเสือแดงมากแต่มันสิไล่เพิ่นติ
อยู่นางอยู่ให้เบิ้งให้งามหัน
อยู่อยู่อยู่ อยู่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยืนให้เบิ้งงาม
ยืนให้เบิ่งแน่ยืนให้เบิ่งแน่ เออเออเออ เออ
เออยืนให้เบิ้งงามๆนะ
เออ ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กิตติมาสาวบ้านดอนด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สวยๆรวยๆหล่อๆเฮงๆปังๆนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ โชคดีในปี 2064 นี้นะคะ โชคๆมันๆค่ะ ทุกผู้ทุกคนค่ะ โชคดีนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะคะ ทุกคน สุขภาพแข็งแรงทุกครอบครัวค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะส่วนคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า
อีตาเนี่ยเราเลยถามมีอะไรบ่ติปันประกันบ่ติก็มีอะไรเนาะ